ดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นิชาสตอรี่อยู่ที่ร้านหอมกรุ่นคาเฟ่จะมาหา อะไรทานในกลางวันนี้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวพาไปชมนะคะ วิวสวยมากๆ ไปชมกันเลยค่ะ ค่ะ เป็นร้านอาหารแล้วก็ร้านกาแฟในตัวนะคะ เขาตกแต่งหน้าร้านสวยมากๆเลยค่ะ ต้นไม้ดอกไม้เต็มไปหมดเลยนะคะ เห็นไหม มีต้นว้าน้ำด้วยนะคะ มีต้นกล้วยด้วย แล้วก็มีมุมถ่ายรูปเยอะแยะเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราเดินไปดูกันนะคะ จะพาไปชมวิวสวยๆกันเลยค่ะ ตามนิชาสตอรี่มาเลยจ้ะเพื่อนๆ นี่นะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณใกล้เที่ยงแล้วจ้ามาหาข้าวจ้ะ แต่ว่าผ่านร้านนี้สวยมากนะคะ อยู่แถวกิโลเมตรที่ห้าเหลือถัดจากบ้านนิชามาประมาณ ห้า กิโล แล้วก็ขับเข้ามาในซอย วิวสวยมากๆ ตอนนี้ก็จะมีลูกค้าอยู่ สองสาม โต๊ะนะคะ เดี๋ยวนิชาจะขอ หลบ วิวหลบลูกค้าก่อนนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศเดี๋ยวน่าจะไปนั่งข้างในนะคะ อันนี้ให้ชมบรรยากาศหน้าร้านเขาสักนิดนึงนะคะ ร่มรื่น ต้นไม้ร่มรื่นเลยทีเดียวค่ะ ต้นไม้ร่มรื่นนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมวิวด้านหลังนะคะ หลังร้านค่ะเพื่อนๆ ติดภูเขาเลยดูสิเพื่อนๆ สวยงามมากๆ อันนี้คือหลังร้านนะคะ หลังร้านสวยมากค่ะเพื่อนๆ บรรยากาศร้านอาหารสวยๆนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปทานข้าวกลางวันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ